สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะกินผักอบกรอบกัน
ผักอะไรนะคะ
ผักอบกรอบ
ไหนดูซิ
ข้างในมันก็จะมีแบบกลิ่นละมุนแต่แต่มันเหมือนกลิ่นเหม็นนิดนึง
<laughs> เดี๋ยวนะกลิ่นละมุนแต่มีกลิ่นเหม็นนิดนึงคืออะไรลูก <laughs> ฮะ คืออะไรคะอ่ะเทเทเลยค่ะลูกเทให้หมดไหนด้วยแม่เทให้
นี่
นี่ ว้าว
ได้
มันเหมือนจะ เละๆแล้วมั้งเนี่ย
อันนี้คือกล้วย
ไม่ใช่นั่นแครอท ใช่ไหม นั่นแครอท
แครอทแครอทอร่อยมาก
ไหนดูชิ น้องชายกินผักไหมปกติ
กิน
กินผักเหรอคะ ปกติก็กินผักใช่ไหมคะ
ไม่อะโวคาโดด้วย
<laughs> แล้วมีอะไร
แครอท
มีเห็ดหอมด้วยนะคะดู เห็ดหอม เดี๋ยวแม่จะชิมเห็ดหอมนะ กรอบเนาะ
อันนี้คือแครอท
กรอบไหมคะ
ค่ะ
อืม เห็ดหอมอร่อย ไม่กินเห็ดหอมด้วย อืม เสียงนิชาเคี้ยว อร่อยใช่ไหมคะ มีอะไรอีกที่คุณ
แต่ผ้านานอยู่
อันนี้ดูกระเจี๊ยบนิชาดูที่เขาบอกว่าอร่อยอร่อยกันนิชาลองชิมไหมคะ ลองชิมดิ
ยัง โอเคมันกับ
แล้วหนูชิมอะไรคะ มันม่วงเหรอ
อืมอร่อย
อืม น้องนิชากระเจี๊ยบอร่อยจริงๆดูดิ กรอบมาก
ดูทีวีด้วย
อือหือ น้องชาชิมน้องชาชิมให้คุณแม่
มะม่วง
อร่อยจริงๆ อร่อยเนาะ
ได้เลยดีกาใหม่
ปกติคุณแม่จะไม่ชอบกินเลย เพราะว่ามันขมผักอะ แต่น้องชาชอบทานผักไหมคะ ชอบไหมคะ แม่ถามก็ต้องตอบสิคะ
ค่ะ
อืม
อร่อยนะ
อือหือ อันนี้แครอทเหรอคะลูก
แครอท
อืม แครอทก็อร่อย อืม น้องนิชาน่ากินน่าอร่อยมากเลยอะ อร่อยจริงๆใช่ไหมเนี่ยลูก
อะไรเนี่ย
อร่อยจริงๆเหรอลูก
ไม่เคยกินอันนี้
อันนี้มันน่าจะแข็ง
มันเปรี้ยว
มันเปรี้ยว นี่ไงเห็นคนก็ทานให้ดู อืม แต่ว่ามันแข็งนิดหน่อย
กินอะโวคาโดดีกว่า อืมอะโวคาโดอร่อย
อือหือ
อืมน่าอะโวคาโดอร่อย
ใช่เหรอลูก แม่ยังไม่ดูเลยว่ามันมีอะไรบ้าง
มีอะโวคาโดด้วยนี่ อะโวคาโดอะโวคาโดก็มา
<laughs> อะโวคาโดไม่ใช่เหรอลูก แล้วมีอะไรนี่อันนี้ชาดูเห็ดหอมนิชาทานเห็ดหอมนะเดี๋ยวแม่จะไปตรงนี้
ไม่เคยกินไม่กิน
มีขนุนด้วยคุณแม่ขอทานขนุน
แค่ขนุนที่คุณแม่เคยชอบ
ใช่ไหมคะ อืมขนุนก็อร่อยค่ะ
อ้าวนี่ใครกินไปหนึ่งแท่ง
<laughs> คุณแม่แอบทานหรือเปล่า
มันอยู่ในถุงมันจะกินได้ยังไง
ใช่ไหม สรุปรวมๆคืออร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
หนูชอบทานมากเลยเหรอเนี่ย
มันอร่อย
ใช่ไหม
กินข้าวดูสิ
คุณพ่อดุกดิกเหรอคะ
หนูน้องเป็น
อันนี้อะไรไม่รู้อ่ะ
อะโวคาโด
ไม่ใช่ผักอะไรก็ไม่รู้
อ้าวอะโวคาโดมันต้องเขียว
อย่าเสียงดังคุณพ่อนอน
ใช่มันม่วงมาก
ทำไมมันมีรสเค็มๆนิดๆอ่ะ
อันนี้หากิน
ไหนเดี๋ยวดูอันนี้มันม่วง
กินทุกคน กินทุกคนมันอร่อยมากอันเนี้ย
อ่ะชนกัน ชน
ทุกคนมันอร่อยมาก
อืม อร่อยทำหน้าฟินทำไงนะคะ
อร่อย
จะทานหมดไหม
ไม่หมดอ่ะ <laughs> นี่มันเชอรี่
ไม่ใช่
อืมอร่อยมากเลย
แม่ติดใจกระเจี๊ยบอะ ดูดิค่ะ
ทุกคนอร่อยมากเลยค่ะ
จริงหรือเปล่า
จริง ท่านผู้ชมคืออร่อยมากเลย
<laughs>
หวานเจี๊ยบ
กรอบไหม
กรอบ
เขาเรียกว่าอะไรคะ
ผักอบกรอบ
อืมเยี่ยม แล้วมันกรอบจริงไหมคะ
กรอบคือค่ะ ท่านผู้ชมคือมันอร่อยมาก แม่เคยกินมาเลย
ใช่ไหมคะแม่ไม่เคยทานแบบนี้ เคยทานแต่แบบ
ตอนเด็กแม่เคยกินเลยค่ะ
อืมตอนนี้หนูโตแล้วเหรอคะ อร่อยเนาะ
อืมอร่อย
อ่ะบ๊ายบายเพื่อนๆก่อน อย่าลืมบอกเพื่อนๆทานอะไร
ข้าวผักอบกรอบด้วยถ้าใครอ้วนก็กินอันนี้ไป
เดี๋ยวจะอะไร
แล้วจะผอม
จริงหรือเปล่า
กิน
บ๊ายบายก่อน